บ้านใหม่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ซื้อเรือหรูเห็นราคาแล้วแทบช็อกเลยล่ะค่ะ ป๊อกมากกี้เปิดผังบ้านสุดอลังการห้าหลังเลยล่ะค่ะ อาณาจักรแห่งใหม่ของตระกูลจิราธิวัฒน์หนุ่มป๊อกภัสสรกรและมากกี้ราศีเปิดผังบ้านสุดอลังการมีคลับเฮาส์ติดริมแม่น้ำอาณาจักรแห่งใหม่ของตระกูลจิราธิวัฒน์ค่ะแหมเรียกได้ว่าอลังการงานสร้างมากจริงๆสำหรับผังบ้านหลังใหม่ของคุณพ่อฝาแฝดและเป็นบ้านหลังแรกในชีวิตที่ตั้งใจสร้างอาณาจักรแห่งใหม่ของตระกูลจิราธิวัฒน์บนเนื้อที่หลายสิบไร่เพราะปกติแล้วอยู่บนตึกมาตลอดค่ะวันนี้คุณปู่สุทธิเกียรติก็ลงมาดูแบบบ้านด้วยตัวเองด้วยล่ะค่ะแม่เห็นแบบบ้านแล้วบอกได้เลยไม่ธรรมดาจริงๆล่าสุดในทางช่อง YouTube ของป๊อกกี้กับรายการป๊อกกี้ on the Run ได้ทำคลิปเกี่ยวกับภารกิจหาซื้อเรือส่วนตัวให้กับคุณปู่ด้วยความที่บ้านหลังใหม่นั้นสร้างอยู่ติดกับแม่น้ำค่ะทำให้ต้องมีเรือไว้สักลำงานนี้ทั้งป๊อกและแม่มากกี้ได้ไปดูเรือให้กับคุณปู่มาสามลำด้วยกันลำแรกนั้นก็คือซีเลยี่สิบเจ็ดฟุตราคาเบาๆเองค่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทซึ่งสาวมากกี้เองก็บอกว่าราคาน่ารักนะลำที่สองราคาอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านค่ะเป็นแบบเรือมือสองหากราคามือหนึ่งจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม ล้านบาทต่อมาลำที่สามราคาอยู่ที่ สี่ ล้านบาทค่ะสามารถนั่งได้ แปด คนมากกี้จะเสริมว่าออกทะเลได้ด้วยค่ะคุณปู่เลยตอบว่าโอเคเอาอันนี้แม่เรียกได้ว่าราคาแค่นี้ทำอะไรครอบครัวธีราธิวัฒน์ไม่ได้จริงๆค่ะ